O:IC REPORT
สวัสดีค่ะ O:IC REPORT นี่นะคะชาก็ได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรช่วงสั้นๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้มานั่งอยู่ที่เบื้องหลังถ่ายเพลงยิ่งรักยิ่งเหงานะคะ ใน Project The Ladies รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในเพลงในโปรเจกต์นี้นะคะ นอกจากจะมีชาแล้วเนี่ยก็จะมีเต้นพลอยที่ได้ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีพี่โรสลินทิพย์มีน้ำชาแล้วก็มีหนูนานะคะ แต่นี้ก็เป็นเพลงที่สามของโปรเจกต์นี้ เบื้องหลังจะเป็นยังไงต้องติดตามค่ะ
ยิ่งรักก็ยิ่งเหงา
คุณเคยฟังผมไหม
ยิ่งคบกัน
ผมพูดบ่อยมากแล้วนะ
เหนื่อยใจ ปวดร้าวมากแค่ไหน
แต่คุณไม่ฟังอ่ะ
ทั้งเธอและฉัน
เอางี้ก็แล้วกัน
ก็รู้ดีห่างๆกันสัก
ถ้าคุณไม่เอามันออกไป
ก่อนเพื่อเธอจะ
ผมจะไปเอง
หัวใจตัวเองสักที
สวัสดีครับผมแบงค์นะครับกฤษดาบุญหินราชครับผมอ่าวันนี้ผมมาถ่าย
หาก
เอ็ม วี พี่น้ำชา ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็น เอ็ม วี แรกของผมเลย พี่น้ำชาเขาเล่นเก่งครับ เขาส่งอารมณ์ได้ดีมาก แล้วเขาก็น่ารักด้วยอะไรเงี้ยแล้วฝากติดตามผลงานของพี่น้ำชาด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่ายิ่งรักยิ่งเหงาครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
หยุดพูดคำว่าห่างๆกันสักพักก่อนเพื่อเธอจะได้รู้หัวใจตัวเองสักทีหากเธอพร้อมฉันยินดี จะกลับไปรักเธอ หยุดพูดคำว่ารัก จากความหมายของมัน ไม่ใช่เพียงแค่ฉันคนเดียวที่
เป็นอัลบั้มที่สอนผู้หญิงทุกๆคนนะคะ ให้ฉลาดขึ้นและรู้ทันผู้ชายสมัยนี้ให้มากขึ้นนะคะ เราต้องเอาให้อยู่นะคะ นี่ก็เป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ เป็นความรักระหว่าง เพศที่สามก็ได้ ผู้ชายผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ อย่างชาก็ได้รับเกียรตินะคะ จากพี่จิ๊บปกฉัตรเนี่ยเป็นแขกรับเชิญมาเล่นให้ด้วย เป็นการขอส่วนตัวเลย เพราะว่าชอบพี่เขามากเลย แล้วก็คิดว่า ถ้าจะต้องชอบผู้หญิงสักคนหนึ่งแล้วก็ต้องมีฉากแบบ love scene นิดๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นพี่จิ๊บนะคะ ก็เลยเลือกพี่เขามาเล่นด้วย เราจะไปคุยกับพี่เขาดีไหม ไปคุยกันเลยดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับโปรเจกต์นี้นะคะ
ยิ่งคบกัน
อย่างนี้ หรือว่าอยากให้ขึ้นจากข้างล่างขึ้นมา
ยิ่งใกล้เธอเท่าไร ทำไมมันยิ่งห่าง รู้สึกอ้างว้างดูเหมือนไม่มีใคร ใกล้กันแค่เอื้อมมือ แต่คว้าเท่าไรก็เหมือนยิ่งไกล ไถึงเธอสักที ระหว่างเธอกับฉัน คล้ายๆมันมีอะไรกันอยู่ จะเว้นที่ว่างไว้ให้ใคร ระหว่างเธอกับเขา
และตอนนี้นะคะชาก็ได้มายืนอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของน้ำชานะคะ พี่จิ๊บปกฉัตรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับซีนเมื่อกี้
โอ๊ยสยิวกิ้ว ไม่ใช่
<laughs> แต่ก่อนชาต้องสยิว
ตื่นเต้นเอาเหรอ ตื่นเต้น
เพราะพี่มาแตะอ่างชาตลอด
เอาเหรอ โอเคตื่นเต้น
<laughs>
ตื่นเต้นค่ะ ก็ได้ร่วมงานกับน้องก็น่ารักอะไรอย่างงี้
เคยเล่นซีนอย่างงี้ไหมคะ
ไม่เคย ปกติเราไม่เคยเลย
เอาจริงๆแบบตั้งแต่อยู่ในวงการมาไม่เคยเลย
ใช่แบบนี้ไม่เคย ปกติไม่ค่อยทำด้วย
เคยมากสุด เคยมากสุดเลยอะเป็นยังไง
มากสุดก็แค่แบบตัดสลับเอ่อล้มตัวลงนอนตัดสลับเข้าแบบไฟแล้วจบแล้วเลย ไม่เคยต้องมานั่งลูบใครหรือมีใครมาลูบอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นครั้งแรกค่ะ
เราเคยแบบ kiss อะไรอย่างงี้ป่ะคะ
อ๋อคิสเคยแต่นิดเดียวเองอะปุ๊บเดียวจบเลยอย่างงี้
เราแบบมั่วอย่างเงี้ยแค่นี้ใช่ป่ะ
แชร์แค่นั้นเลยแต่นี่เป็นครั้งแรกเลยกับน้ำชาที่แบบเออใช่ตื่นเต้น
อ๋อ โอ๊ย
นี่ยอมเปิดเปิดหนัง
<laughs> ไม่เคยเหมือนกันนี่ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
ตื่นเต้นดีตื่นเต้นดีค่ะยังไงก็ฝากด้วยละกันนะคะผลงาน
วันนี้ก็ขอบคุณพี่จิ๊บมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติชาวาเล่นใน เอ็มวีนี้
โอ้ยไม่เป็นไรเลยด้วยความยินดีค่ะขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่อยากจะดาวน์โหลดเพลงนี้นะคะ เข้าไปที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าสามศูนย์ศูนย์นะคะ วันนี้สำนักงานข่าว โอ ไอ ซี จบรายงานนะคะ นางสาวชิรณัฐ ยุสานนท์ บ๊ายบาย O I C เดี๋ยวนี้เอาใหม่เอาใหม่ O I C สวัสดีค่ะ